วันนี้
อ๋อ ก็สำหรับวันนี้นะคะก็เป็นการร่วมมือกันระหว่าง Idol Factory กับ Workpoint นะคะ Workpoint ช่อง 23 ที่จะทำรายการ Reality สำหรับค้นหานักแสดง Girl Love เลยเป็นครั้งแรกเลยที่เราจะแบบหานักแสดง Girl Love แบบจริงจังแบบ GL แบบจริงจัง เพื่อ นำไป ปลุกปั้นไปพัฒนาแล้วก็สร้างซีรีส์ร่วมกันในอนาคต ก็ role model มาจากน้องสองคนที่ทำให้เห็นว่า นักแสดง GL หรือซีรีส์ GL เนี่ยเป็นซอฟต์พาวเวอร์ที่แบบไปได้ไกลขนาดไหน ทำให้ มันสร้าง awareness สำหรับคนทั่วโลกกับเมืองไทยนะ ไม่ใช่แค่อุตสาหกรรมเขาเรียกไม่ใช่แค่อุตสาหกรรมบันเทิงแล้วอะน้องแบบไปไกลถึงอุตสาหกรรมแฟชั่น ไปถึงแบบหลากหลายรูปแบบ ดังนั้นวันนี้ค่ะ เราก็เลยเห็นว่าจุดๆเนี้ยมันน่าสามารถจะเอามาทำเป็นคอนเทนต์อะไร ให้คนไทยได้เห็นและคนไทยได้เสพกันด้วย เราก็เลยเกิดโปรเจกต์นี้ขึ้น
โปรเจกต์นี้ได้ร่วมกันกับ
ครับก็ นับตั้งแต่วันแรกอะครับที่คิดโปรเจกต์นี้ขึ้นมาฮะก็ไปเล่าให้กับทางผู้ใหญ่ทางสถานีฟังนะฮะผู้ใหญ่ก็โอ้ตบโต๊ะเลยว่า เป็นโปรเจกต์ที่น่าสนใจมากๆฮะแล้วก็อยากที่จะร่วมมือกับเรานะฮะในการที่จะผลักดันคอนเทนต์นี้ฮะเพื่อที่จะ เขาเรียกอะไรฮะส่งออก ซีรีส์ GL อะครับเพื่อให้ไปสู่ระดับโลกครับผมเป็นซอฟต์พาวเวอร์ของประเทศไทยครับ
พี่เซนนะคะเป็นไงบ้างได้เห็น
ครับผม
potential ของน้องๆบนเวทีแต่ละคนวันนี้
จริงๆเป็นโอกาสดีครับแต่คือจริงๆเมื่อวานผมมาในช่วงของการที่สัมภาษณ์น้องๆได้ประมาณเกือบ600 คน
ค่ะ
ด้วยตัวเองเราก็รู้สึกว่าเราได้เห็นมุมมองครับของนักแสดงรุ่นใหม่ๆ คนที่มีความฝันนะรู้สึกว่าเฮ้ยเราดีใจนะที่ได้เห็นน้องๆมีไฟพร้อมที่จะแบบว่ามาเป็นดาวดวงใหม่ของวงการบันเทิงแล้วเรารู้สึกว่าทาง Idol Factory เองทาง Workpoint เองก็จับมือกันแล้วพร้อมที่ผลักดันทุกคนครับเป็นดาวดวงใหม่ที่ประดับคู่ของประเทศไทยเองรวมถึงเราที่เราพัฒนาสู่ซอฟต์พาวเวอร์ส่งออกซีรีส์ครับไปสู่ระดับโลกครับ
พี่ฟีดเองค่ะ
อ่า
รุ่นพี่เนาะ
<laughs>
ไม่หรอกค่ะ
เป็นไงบ้างคะวันนี้ความรู้สึกที่แบบได้มาร่วมงาน
ก็ดีใจดีใจฟินว่าเป็นโปรเจกต์ที่น่าสนใจ ได้ค่ะ <laughs> พี่รู้สึกว่ามันเป็นโปรเจกต์ที่น่าสนใจ แล้วก็ยังไม่เคยมีใครทำในประเทศไทย ก็คิดว่าน่าจะได้รับการตอบรับที่ดีเลยจากทุกๆคน แล้วก็เป็นอีกหนึ่งโปรเจกต์ที่ฟินคิดว่าแฟนๆ น่าจะอยากติดตาม น่าจะสนุกค่ะ
รู้สึกเหมือนเสียง <laughs> รู้สึกเหมือนกันเลยค่ะ เพราะว่าวันนี้ก็ได้มาเห็นทุกคนเลยค่ะ น้องๆ พี่ๆ รู้สึกว่าเห็น potential เยอะมาก แล้วก็แม้อยากบอกเลยว่าแม้ว่าจะใครจะได้หรือไม่ได้ก็ไม่เป็นไรเลยค่ะ เพราะว่าทุกคนเก่งมากที่มายืนตรงนี้ได้แล้วค่ะ
สิ่งที่จะได้ติดตามหลังจากนี้ วันนี้ก็คือประกาศ
ก็วันนี้ค่ะในวันที่ ทุกคนมองเรื่องของความเท่ากันของทุกคนไม่ได้ระบุว่าใครต้องเป็นแบบไหนอะไรเงี้ยแล้วมันก็เลยโฟกัสที่เนื้อหาความสามารถแล้วก็คอนเทนต์จริง ๆ พอเราเห็นปุ๊บว่าเราก็ตกใจ เพราะว่าเราคิดว่าการประกาศรับสมัครแบบนี้มันอาจจะเป็น niche segment ในอุตสาหกรรมบันเทิงอะแต่มันกลายเป็นว่าคนให้การตอบรับดีมากจนเราอึ้งแล้วก็งง แล้วก็ทุกคนที่มาค่ะมีความตั้งใจเราอยากทำแน่นอนว่าสิ่งที่จะได้เห็นหลังจากเนี้ยมันก็จะเป็นพัฒนาการของเด็กๆทุกคนที่เราเลือกเข้ามาคัดเข้ามา
ค่ะ
ต้องบอกว่าจาก 600 คนแล้วเหลือ 30อ่ะมันคือแบบมันนิดเดียวอ่ะ แต่อยากให้ทุกคนได้ดูว่าน้องๆจะเป็นยังไง และคอนเทนต์ที่เราจะนำเสนอในอนาคต ร่วมกันระหว่าง Idol Factory กับ Workpoint จะเป็นยังไง แล้ว ซีรีส์ที่ออกมาจะเป็นแบบไหน เด็กๆ จะเป็นยังไง อยากให้ทุกคนติดตามในอนาคต
มีอะไร เอาใจช่วยพวกเขายังไงบ้างคะคนหลังจากนี้ต้องแบบ grooming กันหนักขนาดไหนอะไรยังไง
จริงๆก็อยากฝากทุกคนติดตามครับ อย่างที่เห็นว่า In The 8 ครับก็เป็นอนาคตอาจจะเป็นรายการที่ผลักดันน้องๆเองนะครับอยากจะบอกว่าวันนี้เราตามหาน้องๆจาก 600 นะครับผมเหลือ 30 คนฉะนั้นรับรองว่าน้องๆที่เราคัดมาเนี่ยมีคุณภาพมากๆอยากให้ทุกคนคอยเอาใจช่วยกับน้องๆว่าแต่ละวันที่เข้าไปในรายการแล้วเขาจะสู้เพื่อความฝันของเขา มันจะเกิดอะไรขึ้นความสนุกสนาน หรือว่าอาจจะมีเหตุการณ์อะไรเกิดขึ้นจะเป็นยังไงฝากติดตามนะครับใน In The 8 ด้วยครับ
ให้กำลังใจน้องๆ
โอ้เห็นว่าทุกคนมีเขาเรียกว่าอะไร iconic เป็นของตัวเองอยู่แล้ว แล้วก็แค่เป็นตัวเองละค่ะฟินว่า ทุกคนก็จะได้เห็นอะไรที่ proud อยู่ในตัวเราอยู่ในนั้นฟินว่าณจุดนี้ทุกคนก็ควรภูมิใจในตัวเองได้แล้วสุดๆเลย แล้วก็ไม่ว่าอนาคตจะเป็นยังไงก็จะยินดีแล้วก็คอย support เสมอเลยค่ะ
สำหรับเบคเบครู้สึกว่าถ้ามีความฝัน เราก็ต้องทำสิ่งนั้นให้ได้ สักวันหนึ่งจะเป็นของเรา มีความฝันมี passion one day it will be yours เชื่อแบบนั้นค่ะ สู้ๆค่ะ
ค่ะ
ขอบคุณค่ะ